MECOTEK สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็การรีเซ็ต ตัวเครื่องกรองอากาศเสี่ยวหมีนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องกรองเสี่ยวหมีรุ่น ทู เอส นะครับ หรือว่า สอง เอส นั่นเอง ก็จะเป็นรุ่นของ ซี เอ็น version นะครับ หรือว่า China version นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนและเครื่องกรองก็จะตัวเครื่องกรองก็จะเตือนแล้วว่า filter มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมล่ะขึ้นสีแดงเลย แล้วก็มันเป็นภาษาจีนเนื่องจากมันเป็น ซี เอ็น version นะครับ เมื่อขึ้นแดงหรือว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะรีบเปลี่ยนแล้วนะ เพื่อคุณภาพของอากาศที่เราสูบนะครับ รุ่น สอง เอส เราเนี่ยจะเป็นการถอดตัวไส้กรองจากด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนนะ ให้เราปิดตัว เครื่องกรองนะ กดปิดแล้วก็ถอดปลั๊กออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ กดปุ่ม ปิดค้างไว้ แล้วมีตืดเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เราก็ถอด ถอดออกนะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นด้านหลังจะมีตัว หน้ากากเปลี่ยนแล้ว เราก็บีบมัน อ่า แล้วก็จะสามารถถอดได้แหละ จริงๆตัวข้างหลังก็มีที่เปลี่ยนยังไงเนาะ เราแกะออก แกะตัวแผ่นออกมาปุ๊บ แยกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงตัว แผ่นกรองตัวเก่าออกนะครับ มันจะมีเชือกอยู่ด้านบนเนาะ ค่อยๆดึงนะ อย่าดึงแรง เพราะว่าฝุ่นมันจะฟุ้ง ถ้ากลัวฝุ่นฟุ้งเราสามารถใส่หน้ากากได้นะฮะ อืม นะ ก็เมืองไทยก็ถือว่าฝุ่นเยอะอยู่นะครับ ไปแน่นอนก็คือหาทิชชู่เปียกหรือผ้าสะอาดๆที่น้ำมาเช็ดนะครับ สะอาดฝุ่นนี่มันเกาะอยู่ ค่อยๆเช็ดนะ โอเค MECOTEK เราก็มีสีดำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไส้กรองสีดำที่ ที่จะอัปเกรดจากไส้กรองสีเทาขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะเพิ่มเรื่องกรองกลิ่นเข้ามา แต่ว่าถ้าใครที่บ้านมีกลิ่นแรงๆนะแนะนำแกนนะครับ แกนคาร์บอนเสริมเข้าไปครับ สามารถเสียบตรงกลางเข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับเนาะ เห็นไหม อันนี้สีดำนะครับ วิธีใส่ครับก็คือไม่ยากเลย เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแค่นี้เองครับ แต่ว่า เรามีแกนเสริมใส่เข้าไปนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปในตัวไส้กรองได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปก็จะ ก็สามารถใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็หน้ากากครับ วิธีใส่ก็คือจากด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ ลงไปแล้วข้างบนเนี่ยให้เราบีบ แล้วก็ลง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก อ่า แล้วก็หมุนมาดู โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ เหลือเปิดเครื่องนะครับ อันนี้เราก็มาดูกันว่า โอเค เรามาดูกันนะครับ อ่า ก็ ขึ้นเป็นไฟเขียวแล้วก็โชว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแสดงว่าตัวเนี้ย ไส้กรองของร้าน MECOTEK เราเนี้ยอ่านได้ครับเนี้ย พอดีเลยครับ ก็ช่วงนี้ฝุ่นก็กำลังจะมาแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยมีปัญหาเครื่องไม่อ่านเนี่ย ทางเราเนี่ยแนะนำให้กดรีเซ็ตเครื่องก่อนนะครับ อย่างต่อไปจะ ต่อไปจะเป็นวิธีการรีเซ็ตตัวเครื่องกรอง สอง เอส นะครับ หรือว่า ทู เอส นั่นเองของ Xiaomi Air Purifier สอง เอส นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาเข้าเข้าใจก่อนว่าปกติเนี่ยเครื่องกรองของ Xiaomi เนี่ยมันจะมีอยู่สองปุ่ม ปุ่มแรกก็คือปุ่ม ปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าปุ่มเปิดปิดละกัน แล้วก็ปุ่มที่สองจะอยู่ในด้านหลังเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Lightning หน้าจอนะ ก็คือปุ่มแสงจอนั่นเอง อันนี้ผมจะเรียกว่าปุ่ม Lightning นะครับ ก็มาดูกันวิธีการรีเซ็ตไม่ยากครับ คือเราต้องกดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ ห้าวิ ประมาณห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม กดพร้อมกัน อ่า แล้วเมื่อดังหนึ่งครั้งปุ๊บปล่อยปุ่ม เปิดปิดนะครับ ให้เป็นค้างปุ่ม Lightning ไว้ จนหน้าจอขึ้นว่า E E E pop นะครับ ยังไม่ขึ้น อ่ะ ถ้าขึ้นหน้าจอปุ๊บปล่อยครับ พอมันขึ้น E pop เนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ยเราไม่ต้องอะไร เครื่องจะทำการรีเซ็ต รอสักแป๊บหนึ่งครับ สักสามวิแล้วกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันในการรีเซ็ตนะครับ แล้วก็จะเป็นรีเซ็ตแล้วคืนค่า เรียบร้อยครับ นี่คือการรีเซ็ตเครื่องกรองอากาศ Xiaomi รุ่น สอง เอส นะครับ ทั้งรุ่นไทยกับรุ่นรุ่นของเวอร์ชันไทย รุ่นของเวอร์ชันจีนก็ใช้วิธีเดียวกันครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วกดปุ่มเปิดขึ้นมา โอเคนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นการรีเซ็ตแล้ว
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันอยู่ที่แต่ละเครื่องของแต่ละคนนะไม่เกี่ยวกับรุ่นนะครับ บางเครื่องเนี่ย ใส่ไส้กรองไปก็อ่านเลย บางเครื่องก็ไม่อ่านนะครับ ก็ต้องมานั่งรีเซ็ตก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับรีเซ็ตตามคลิปได้เลย หรือบางเครื่องเนี่ยตอนแรกใส่ไปปุ๊บอ่าน สักแป๊บพอจะเปลี่ยนอีกรอบนึงไม่อ่านต้องมานั่งกดรีเซ็ต ยังไงก็ต้องลองดูกันนะครับ
ผมย้ำนะก็ เครื่องกรองเซียวอากาศ Xiaomi แต่ละรุ่นเนี่ยการวิธีกดเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นให้ลองดูในคู่มือก่อน หรือว่าลองค้นหาใน Google ดูว่าก็พิมพ์ชื่อรุ่นเครื่องกรองอากาศ Xiaomi รุ่น สาม เอช รุ่น Pro แล้วก็ตามด้วยวิธีการรีเซ็ตมันก็จะมีบอกอยู่ครับ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MECOTEK แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจาก MECOTEK เราด้วยนะครับ ไส้กรองเสี่ยวหมีปัจจุบันเราก็มี มีรองรับหลายรุ่นเลยไม่ว่าสี Compact สี Lite สี Pro สีธรรมดา หรือแม้กระทั่ง Pro H Pro Max ก็มีเรียบร้อยนะครับ มีหลากสีให้เลือกด้วย มี HEPA เอช สิบสาม ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดี มีไส้กรองสีดำ สีเหลือง สีม่วง มีหลากหลายเลย ยังไงลองไปดูข้อมูลกันนะครับ ยังไงฝากร้านเราด้วยนะครับ MECOTEK ครับ สวัสดีครับ